วัฏจักรห่วงโซ่อาหารของสิ่งมีชีวิตนั้นประกอบด้วยผู้ล่ากับเหยื่อไม่ว่าจะเป็นสัตว์ที่มีขนาดเล็กหรือใหญ่มีอาวุธหรือไม่มีอาวุธมันก็สามารถเป็นผู้ล่าได้เช่นกันเพราะธรรมชาติได้สร้างพวกมันขึ้นมาพร้อมกับมอบความสามารถที่จะทำให้พวกมันอยู่รอดบนโลกที่โหดร้ายใบนี้และนี่คือ5อันดับสัตว์ที่มีวิธีการล่าเหยื่อสุดแปลกที่คุณอาจไม่เคยเห็นมาก่อน สัตว์ฟันแทะส่วนใหญ่จะรู้สึกปลอดภัยที่ต้องออกหาอาหารในเวลากลางคืนเพราะไม่มีแสงแดดที่สว่างของดวงอาทิตย์ที่เป็นจุดสังเกตสำหรับนักล่าเหล่านักล่าที่ต้องการล่าพวกมันจึงต้องรอจนกว่าจะถึงเวลากลางคืนถึงจะจับพวกมันมาเป็นอาหารได้แล้วถ้ามีสัตว์ที่หิวในเวลากลางวันล่ะพวกมันจะหลีกเลี่ยงดวงอาทิตย์ที่เป็นกฎของธรรมชาติได้อย่างไรแบล็คเฮรอนหรือนกกระสาดำหนึ่งในตระกูลนกกระสาสายพันธุ์ที่พบได้ในแถบแอฟริกาใต้พวกมันมีพฤติกรรมการล่าที่แปลกและโคตรจะเท่โดยการล่าจะเกิดขึ้นในช่วงกลางวันหรือก่อนพระอาทิตย์ตกพวกมันจะกางปีกออกกว้างๆครอบหัวตัวเองคล้ายร่มและก้มหาเหยื่อที่เป็นปลาขนาดเล็กแมลงและกุ้งซึ่งในสายพันธุ์นี้มีเพียงนกกระสาดำชนิดเดียวเท่านั้นที่ใช้วิธีล่าเหยื่อแบบนี้นกกระสาชนิดอื่นเช่นนกกระสาแดงจะใช้วิธีการเอาเท้าแกว่งน้ำเพื่อก่อกวนให้เหยื่อตกใจและออกมาจากที่ซ่อนจากนั้นจึงใช้ปากที่เหมือนกับฉมวกแทงไปที่ตัวเหยื่อซึ่งเดิมทีนกกระสาดำอาจจะใช้วิธีเดียวกันนี้เช่นกันแต่เมื่อเวลาผ่านไปพวกมันเรียนรู้ได้ว่าวิธีดังกล่าวช่วยให้ล่าเหยื่อได้น้อยดังนั้นมันจึงเรียนรู้ที่จะล่าเหยื่อในแบบของตัวเองซึ่งบางทีมันอาจจะใช้ทั้งสองวิธีร่วมกันเพื่อทำให้เป็นนักล่าที่สมบูรณ์ทางนี้ไม่มีการอธิบายไว้อย่างแน่ชัดว่าเหตุใดนกกระสาดำจึงกางปีกเหมือนร่มเพื่อล่าเหยื่อแต่มีทฤษฎีที่น่าสนใจจากผู้เชี่ยวชาญที่อธิบายไว้2ทฤษฎีนั่นก็คือเป็นไปได้ที่นกกระสาดำตั้งใจจะสร้างร่มเพื่อให้เกิดเงาลักษณะเป็นพุ่มบริเวณใต้ปีกเพื่อใช้หลอกล่อปลาให้เข้ามาใกล้เพราะปลาคิดว่าเงาที่เกิดขึ้นเป็นพื้นที่หลบภัยนั่นเองอีกทฤษฎีอธิบายไว้ว่ามันคงเหมือนการใส่แว่นกันแดดเพื่อลดแสงสะท้อนในช่วงเวลาที่เราไปตกปลาเป็นทำนองเดียวกันที่นกกระสาดำก็ใช้กลยุทธ์เดียวกันจากเงาใต้ปีกของตัวเองเพื่อลดแสงสะท้อนจากดวงอาทิตย์ซึ่งนั่นจะทำให้มันมองเห็นการเคลื่อนไหวของสิ่งมีชีวิตเล็กๆที่อยู่ใต้น้ำได้ชัดเจนยิ่งขึ้นจึงไม่แปลกที่พวกมันสามารถหาเหยื่อได้อย่างรวดเร็วและก็น่าจะมีคำถามเกิดขึ้นอีกว่าทำไมปลาถึงชอบไปอยู่ในที่ร่มมันไม่ได้ต่างจากมนุษย์ที่ชอบอยู่ในที่ร่มเพื่อหลบความร้อนของแสงแดดแต่ไม่ใช่เพียงเท่านั้นเพราะเมื่อปลาอยู่ในที่ร่มมันสามารถมองเห็นศัตรูที่จะเข้ามาโจมตีมันได้ไกลกว่าตอนที่มันอยู่กลางแดดถึง2เท่าพอนักล่าจะเข้ามาโจมตีแบบไม่ทันตั้งตัว และแสงแดดที่สว่างจ้าจะทำให้พวกมันมองไม่เห็นเหมือนกับมนุษย์ที่ใส่แว่นกันแดดที่ช่วยให้มองเห็นได้ดีขึ้นเวลาที่แดดส่องพวกมันจึงรู้สึกปลอดภัยเมื่ออยู่ในที่ร่มมากกว่าแต่ก็มีข้อยกเว้นในกรณีที่นักล่าดันมาอยู่เหนือหัวของพวกมันอย่างเช่นวิธีการล่าเหยื่อของนกกระสาดำนั่นเอง ไฟป่าที่เกิดขึ้นในประเทศออสเตรเลีย 8 ใน 10 ครั้งมักเกิดขึ้นจากฟ้าผ่าและสัตว์ป่ามักเป็นสิ่งมีชีวิตลำดับแรกที่จะต้องทนทุกข์ทรมานจากไฟป่าตลอดหลายล้านปีแห่งวิวัฒนาการพวกมันได้คิดค้นวิธีการต่างๆเพื่อจะหลบหนีจากไฟป่าและมันก็ได้ผลเสมอมาสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำจะฝังตัวเองอยู่ในโคลนกวางมูสจะลงไปอยู่ในแม่น้ำใกล้ๆจนกระทั่งมาถึงตอนที่สัตว์เป็นสาเหตุของไฟป่าซะเองในปีค.ศ. 1980 ดิกยูเซนนักดับเพลิงถูกเรียกตัวให้ไปดับไฟป่าที่เกิดขึ้นในอุทยานแห่งชาติคาคาดูในประเทศออสเตรเลียเขาได้ดับแหล่งกำเนิดของไฟป่าได้แล้วแต่ทันใดนั้นเขาได้เห็นนกเหยี่ยวชนิดหนึ่งที่มีกิ่งไม้ที่ติดไฟอยู่ในกรงเล็บมันบินไปได้ระยะ 1-2 เมตรแล้วก็ทิ้งกิ่งไม้ที่ติดไฟลงและไฟก็ได้ประทุขึ้นมาในพื้นที่ใหม่ไม่ว่ายูเซนจะพยายามดับไฟสักเท่าไหร่ไฟก็จะถูกจุดประกายขึ้นมาครั้งแล้วครั้งเล่าเหมือนกับการตั้งใจให้เกิดขึ้นมันเป็นเรื่องที่ไร้เหตุผลสิ้นดีว่าทำไมนกเหยี่ยวเหล่านี้จึงจุดไฟเผาป่าที่เป็นบ้านของตัวมันเองสัตว์ทุกตัวรู้ดีว่าไฟป่าหมายถึงความตายแต่ว่าพวกมันบินอยู่บนท้องฟ้าและมันรู้ดีว่าสัตว์ที่ได้รับอันตรายคือสัตว์ที่อยู่บนพื้นดินในประเทศออสเตรเลียมีนกเหยี่ยวอย่างน้อย3ชนิดคือเหยี่ยวสีน้ำตาลเหยี่ยวดำและเหยี่ยวผิวปากที่รู้จักการใช้ไฟเพื่อช่วยหาอาหารแน่นอนว่าพวกมันไม่สามารถจุดไฟได้เองแต่พวกมันจะคาบกิ่งไม้ที่ติดไฟที่เกิดขึ้นจากไฟป่าตามธรรมชาติไปปล่อยลงในบริเวณที่ไฟยังไม่ไหม้เมื่อเกิดเพลิงไหม้ลุกลามในพื้นที่แห่งใหม่เจ้าเหยี่ยวตัวที่ลงมือวางเพลิงจะเข้าไปรออยู่ใกล้ๆชิดแนวของเปลวไฟที่กำลังโหมกระหน่ำเพื่อดักจับเหยื่อจำพวกงูหนูกบแมลงและสัตว์เลื้อยคลานอื่นๆที่ตื่นตกใจหนีไฟป่าออกมาโดยเหยี่ยวพวกนี้จะมีหนังบริเวณขาที่หนาซึ่งจะป้องกันไม่ให้ตัวมันเองถูกงูกัดหรือถูกไฟลวกได้ง่ายพฤติกรรมการเรียนรู้ที่จะใช้ประโยชน์จากไฟป่าของนกเหยี่ยวนั้นนักวิทยาศาสตร์คิดว่าเกิดจากการเลียนแบบพฤติกรรมของมนุษย์ในออสเตรเลียเมื่อ 40,000 ปีก่อนที่นำไฟที่เกิดจากฟ้าผ่ามาใช้ประโยชน์และมันก็เริ่มเรียนรู้ที่จะใช้ประโยชน์จากไฟที่เกิดขึ้นจากธรรมชาติและยังสอดคล้องกับทฤษฎีวิวัฒนาการอย่างยิ่งเพราะการแยกไปเผาป่าในพื้นที่ใหม่นั้นช่วยลดการแข่งขันในหมู่นกนับร้อยที่มารุมกันจับเหยื่อในพื้นที่ที่เกิดไฟป่าเพียงแห่งเดียวอย่างเช่นนกกระสามาริโบที่มักจะมากินซากสัตว์จำพวกแมลงและซากสัตว์ขนาดเล็กจำพวกหนูในพื้นที่ไฟไหม้หลังจากที่ไฟสงบแล้วซึ่งทำให้อาหารมีไม่เพียงพอสำหรับพวกมัน สิ่งมีชีวิตในกลุ่มสัตว์ขาปล้องจำพวกแมงมุมที่มีการค้นพบมากกว่า 40,000 ชนิดนั้นมีวิธีการล่าเหยื่อหลากหลายรูปแบบแมงมุมขึ้นชื่อในเรื่องการใช้ใยที่ถูกผลิตขึ้นจากอวัยวะส่วนหนึ่งของแมงมุมที่มีชื่อว่าต่อมผลิตเส้นใยโดยการนำโปรตีนมาเปลี่ยนให้กลายเป็นเส้นใยคล้ายกับการนำของเหลวมาเปลี่ยนให้กลายเป็นของแข็งเพียงแต่มันไม่เปลี่ยนสถานะเท่านั้นในใยแมงมุมแต่ละใยไม่ได้มีใยเพียงชนิดเดียวเช่นใยสำหรับการสร้างโครงสร้างใยสำหรับจับเหยื่อใยสำหรับห่อหุ้มและป้องกันไข่รวมไปถึงใยที่ไว้ห่อหุ้มเหยื่อที่มันจับได้เส้นใยแต่ละชนิดจะแตกต่างกันเพื่อจุดประสงค์ที่แตกต่างกันแต่ก็มีแมงมุมบางชนิดที่ไม่ได้กางใยเพื่อรอให้เหยื่อเข้ามาติดกับแมงมุมชนิดนี้มีการล่าเหยื่อที่แปลกออกไปมันมีชื่อว่า Net Casting Spider หรือแมงมุมหว่านแหซึ่งมันมีรูปร่างที่แปลกแตกต่างออกไปจากแมงมุมทั่วไปโดยมีส่วนขาที่ยาวมีดวงตาคู่ใหญ่เพื่อประสิทธิภาพในการมองเห็นโดยเฉพาะในเวลากลางคืนโดยจะมีพฤติกรรมสาวใยที่หนาแต่บางเบาและเหนียวให้เป็นลักษณะเหมือนกับแหหรือตะข่ายรูปสี่เหลี่ยมและยึดไว้กับขาคู่หน้าที่ยาวเหมาะสำหรับการยืดกางออกให้กว้างที่สุดส่วนขาคู่หลังจะทำหน้าที่เกาะยึดเส้นใยเพียงไม่กี่เส้นและเฝ้ารอเหยื่อที่ผ่านมาด้วยการมองจากดวงตาเมื่อมีเหยื่อผ่านมามันจะใช้ใยที่เหมือนกับตะข่ายกางออกให้เต็มที่และคลุมไปที่เหยื่อเหมือนกับการทอดแหหาปลาของมนุษย์ซึ่งนับว่าเป็นพฤติกรรมการล่าเหยื่อที่แปลกมากชนิดหนึ่งของแมงมุมซึ่งดูไปก็คล้ายกับนักรบกลาดิเอเตอร์ที่ใช้แหในการต่อสู้ในสนามประลองเหมือนกันยังมีแมงมุมที่ใช้ใยจับเหยื่อแบบแปลกๆอยู่อีกชนิดหนึ่งนั่นก็คือแมงมุมลูกตุ้มจัดเป็นแมงมุมที่มีวิวัฒนาการขั้นสูงกลุ่มหนึ่งโดยเป็นแมงมุมที่ไม่สร้างใยรวมทั้งไม่มีพฤติกรรมซุ่มตัวเพื่อล่าเหยื่อแต่จะผลิตสารเคมีจำพวกฟีโรโมนที่มีกลิ่นคล้ายผีเสื้อกลางคืนตัวเมียเพื่อหลอกล่อให้ผีเสื้อกลางคืนตัวผู้เข้าใจผิดคิดว่าเป็นผีเสื้อกลางคืนตัวเมียและบินเข้ามาใกล้เพื่อผสมพันธุ์จากนั้นมันจะใช้ลูกตุ้มซึ่งเป็นกาวเหนียวที่เตรียมเอาไว้ใช้ขาหน้ากวัดแกว่งลูกตุ้มให้ไปติดกับเหยื่อซึ่งกาวเหนียวของลูกตุ้มนั้นมีความเหนียวมากแม้เหยื่อจะเป็นแมลงที่มีขนาดใหญ่ก็ไม่อาจดิ้นหลุดไปง่ายๆซึ่งดูๆไปก็คล้ายกับพวกคาวบอยที่เขวี้ยงบ่วงบาศเอาไว้คล้องม้ากับวัวเหมือนกันแต่ก็ยังมีแมงมุมบางชนิดที่ไม่ต้องใช้ใยแมงมุมในการล่าเหยื่อเลยนั่นคือ Fishing Spider หรือแมงมุมตกปลาแมงมุมขนาดใหญ่ที่ขาของมันสามารถยืดได้มากกว่า 75 มิลลิเมตรมันเหมือนกับแมงมุมมีพิษทั่วไปที่สามารถกัดและปล่อยพิษได้แต่พิษของมันไม่ได้เป็นอันตรายต่อมนุษย์ยกเว้นแต่ว่าคุณจะแพ้พิษของมันแมงมุมตกปลาได้ชื่อมาจากพฤติกรรมการล่าเหยื่อที่แปลกกว่าแมงมุมชนิดอื่นขาที่มีความสามารถในการลอยบนผิวน้ำซึ่งมีขนที่สามารถจับการเคลื่อนไหวของสิ่งมีชีวิตใต้น้ำที่ช่วยให้มันโจมตีเหยื่อใต้น้ำที่ว่ายผ่านไปผ่านมาได้อย่างแม่นยำและนอกจากนั้นมันยังสามารถหายใจใต้น้ำได้เพราะมันไม่ได้ใช้จมูกหรือเหงือกในการหายใจ มันมีอวัยวะหายใจที่คล้ายปอดอยู่ที่ใต้ท้องของมัน ซึ่งในขณะที่มันดำลงไปในน้ำเพื่อจับเหยื่อ ขนบริเวณท้องที่สามารถกันน้ำได้ จะสร้างฟองอากาศสำหรับหายใจขึ้นมา ซึ่งมันจะดึงอากาศเหล่านั้นเพื่อเอามาหายใจ และถ้าการล่าแบบนี้ยังไม่แปลกพอ เราขอแนะนำแมงมุมหนึ่งเดียวในโลกที่สามารถใช้ชีวิตอยู่ใต้น้ำได้ นั่นก็คือแมงมุมระฆังดำน้ำหรือ Diving Bell Spider ที่แทบทั้งชีวิตของมันจะอยู่ใต้น้ำ ไม่ว่าจะเป็นการล่าเหยื่อจำพวกปลาขนาดเล็กและแมลงน้ำ การจำศีลและการวางไข่ มันสร้างรังที่เหมือนกับถังออกซิเจนขนาดใหญ่ ที่ช่วยให้มันอยู่ในน้ำได้เป็นเวลานาน เช่นเดียวกับแมงมุมตกปลา ปอดที่ใช้หายใจจะอยู่ใต้ท้อง มันต้องสะสมอากาศโดยการว่ายขึ้นสู่ผิวน้ำ แล้วใช้ท้องสร้างฟองอากาศไปกักเก็บไว้ที่รัง ที่สร้างขึ้นโดยการใช้ใยยึดเข้ากับสาหร่ายใต้น้ำ มันต้องขนฟองอากาศหลายเที่ยวเพื่อให้รังมีอากาศมากพอ ซึ่งเป็นวิวัฒนาการที่น่าอัศจรรย์ในการดำรงชีวิต เพื่อลดปัญหาการแย่งเหยื่อกับแมงมุมชนิดอื่น และการเอาตัวรอดจากศัตรูนักล่า ในบริเวณที่มันทำรังจะต้องเป็นบริเวณน้ำนิ่ง เพื่อไม่ให้รังของมันพังเพราะกระแสน้ำ และมีระดับออกซิเจนน้อย ที่ปลาขนาดใหญ่ซึ่งอาจเป็นศัตรูของมัน ไม่สามารถอาศัยอยู่ได้นั่นเอง ในวัฏจักรของสัตว์ ผู้ล่ากับเหยื่อบางครั้งก็ไม่ได้อยู่ในสถานที่เดียวกัน ปลาบางชนิดชอบกินแมลงที่ไม่ได้อยู่ในน้ำเป็นอาหาร เช่นปลาอโลวาน่าสีน้ำเงิน ปลาที่มีถิ่นกำเนิดในลุ่มแม่น้ำอเมซอน มันสามารถกินเหยื่อที่เกาะอยู่บนกิ่งไม้ที่สูงด้วยการกระโดดขึ้นไปงับเหยื่อ ในขณะที่ปลาบางชนิดต้องใช้พละกำลังในการล่าเหยื่อ แต่บางชนิดใช้เพียงความแม่นยำ ปลานักธนูหรือ Archer Fish หรือที่คนไทยรู้จักกันในชื่อปลาเสือพ่นน้ำที่มีวิธีล่าเหยื่อสุดแปลก ไม่ต่างจากนักธนูที่ต้องใช้สมาธิและการฝึกฝน ปลาเสือพ่นน้ำมีหลายชนิด ทั้งชนิดที่อาศัยอยู่ในน้ำจืดตามแม่น้ำลำธาร อาศัยอยู่ในน้ำกร่อยบริเวณปากแม่น้ำและบริเวณชายฝั่งทะเล ไปจนถึงน้ำเค็มที่อาศัยอยู่ในทะเลแบบเต็มตัว ซึ่งปลาเสือพ่นน้ำน้ำเค็มนั้นจะมีขนาดใหญ่ที่สุดที่มีความยาวเกือบ 40 เซนติเมตร ส่วนน้ำจืดนั้นโตเต็มที่ไม่เกิน 15 เซนติเมตร มันสามารถสร้างกระสุนน้ำที่ยิงได้ไกล 1-2 เมตร โดยการกดลิ้นของมันเข้าที่ร่องปาก และหุบเหงือกเพื่อบังคับทิศทางของน้ำ ลูกปลาเสือพ่นน้ำที่ยังขาดประสบการณ์ในความแม่นยำ อาจต้องพ่นน้ำเป็นร้อยครั้งกว่าจะได้เหยื่อมากิน หรืออาจมีวิธีที่เร็วกว่านั้น เพียงแค่มาติดตามปลาเสือพ่นน้ำผู้ใหญ่ที่มีประสบการณ์และความแม่นยำ ใช้เวลาศึกษาเทคนิคจากผู้เชี่ยวชาญ และเมื่อมันพร้อมที่จะทดลองอีกครั้ง ความแม่นยำอยู่ที่ขนาดของเหยื่อ ระยะทางและการชดเชยการโค้งของแสงที่ผ่านผิวน้ำ แต่สุดท้ายมันก็ไม่ต่างจากสิงโต ซึ่งตัวที่ใหญ่กว่าอาจจะได้กินเหยื่อมากกว่า ในโลกใต้ทะเลยังมีสัตว์อยู่ชนิดหนึ่งที่มีวิธีการต่อสู้ไม่เหมือนกับสัตว์ทะเลชนิดไหนมันคือกั้งตั๊กแตนเจ็ดสีแม้ว่าชื่อภาษาอังกฤษของมันจะแปลว่ากุ้งแต่ที่จริงแล้วมันคือสัตว์ในตระกูลกั้งที่มีวิวัฒนาการมาตั้งแต่170 ล้านปีก่อนพวกมันได้รับการบันทึกลงใน Guinness World Record ว่าเป็นสิ่งมีชีวิตที่ต่อยแรงที่สุดในโลกเนื่องจากหมัดอันทรงพลังที่สามารถต่อยเหยื่อให้ตายได้ในหมัดเดียวซึ่งครั้งหนึ่งเคยมีนักดำน้ำที่โดนมันต่อยจนนิ้วขาดมาแล้วกั้งตั๊กแตนเจ็ดสีมีมากกว่า 400 สายพันธุ์ทั่วโลกโดยนักวิทยาศาสตร์แบ่งมันออกเป็น2ชนิดหลักซึ่งทั้ง2ชนิดนี้แตกต่างกันที่อาวุธที่ใช้ในการล่าเหยื่อและการป้องกันตัวซึ่ง Spearer จะใช้ขาคู่หน้าที่ยาวและคมในการแทงเหยื่อส่วน Smasher จะใช้ขาคู่หน้าสุดแข็งแกร่งในการทุบหรือต่อยเหยื่อแทนหมัดของกั้งตั๊กแตนเจ็ดสีมีความเร็ว 23 เมตรต่อวินาทีซึ่งเร็วกว่าการกระพริบตาของมนุษย์ถึง 50 เท่าหรือเทียบเท่ากับกระสุนปืน.22 มม.ซึ่งความรุนแรงระดับนี้ทำให้มันสามารถต่อยตู้ปลาแตกได้ในหมัดเดียวนั่นเองนอกจากนี้มันยังสามารถเพิ่มพลังการโจมตีให้ติด critical ได้ด้วยการสร้างฟองอากาศที่เกิดขึ้นจากความเร็วในการดีดขาคู่หน้าหรือปล่อยหมัดออกไปและอัดฟองอากาศนี้เข้าไปในตัวเหยื่ออีกทีซึ่งเมื่อรวมความแรงของหมัดบวกกับการอัดฟองอากาศแล้วก้ามปูที่ว่าหนาก็เป็นแค่เปลือกไข่ได้เหมือนกันนั่นจึงทำให้มันสามารถล่าเหยื่อจำพวกสัตว์เปลือกแข็งอย่างเช่นปูและหอยได้สบายๆ ดูจบแล้วอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆจาก Animal Presents